ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องบอกว่ามาแนะนำรถยนต์กระบะที่หลาย ๆ ท่านถามผมเข้ามานะครับว่ามีกระบะราคาถูกไหมมีราคาอ่ากระบะราคาที่ประมาณว่าผ่อนประมาณ ห้าหก พันมีไหมที่แบบไม่ต้องดาวนะ วันนี้ผมเลยมานำเสนอเลยนะครับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับเป็นรถกระบะต้องบอกว่ายอดนิยมนะฮะเป็น Toyota Vigo นะครับซึ่งนะฮะปัจจุบันนี้นะครับรถกระบะทั่วไปที่เป็นแคปนะครับก็ต้องเปิดแคปได้เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ต้องขึ้นรถด้วยนะครับหรือว่ามีเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับกระบะที่เปิดแคปได้นะครับต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากนะฮะซึ่งนะฮะต้องบอกว่า Toyota Vigo ตัวนี้นะครับผมตอนสมัยที่เปิดแคปได้รุ่นแรกๆนะครับยอดขายต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะอันดับหนึ่งของกระบะเมืองไทยเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะอย่างที่บอกครับเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนดีกว่านะครับว่า Toyota Vigo นะครับถ้าเป็นตัวเปิดแคปได้จะเริ่มปี สองพันแปด เนาะปี สองพันแปด ก็คือตัวเขาเรียกว่าหน้า วี เอ็น Turbo แบบนี้นะฮะหน้าตาเขาจะเปลี่ยนกระจังหน้าไปนะครับผม generation ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น ถ้าเป็น Vigo ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่สองนะฮะ นะครับเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับผมก็เปลี่ยนโฉมนะฮะเปลี่ยนกระจังหน้าอย่างที่บอกนะครับผมแล้วสามารถที่จะเปิดแคปได้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะเปิดแคปได้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบ นะฮะไม่ใช่ตัวแรกนะครับตัวนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า สิบ นะฮะสิบเอ็ด เสร็จปุ๊บ สิบเอ็ด ปลายปีก็เป็นแชมป์แล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับบอกว่าเป็นสีดำด้วยนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ นะครับเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับอ่าตัวนี้เป็นตัว E ตัว E นะฮะแล้วนะฮะ การใช้งานนะครับผมอย่างที่บอกครับว่าสีดำส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่ใช้รถสีดำเนี่ยนะฮะถ้าไม่ดูแลรักษาดีจริงๆนะฮะรถจะค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่าบ้านเราก็เรียกว่ารถลายแล้วกันนะครับจะมีรอยขนแมวบ้างมีรอยปั่นรอยนั่นรอยนี่ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยดูดูไม่เงาแล้วนะครับผมมีความที่เขาเรียกว่าทำความสะอาดเยอะไปหรือว่ามีลายแล้วกันนะครับจะดูไม่เงานะฮะสำหรับคันนี้นะครับถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาได้ดีพอสมควรนะฮะถึงขั้นดีมากเลยทีเดียวนะครับให้ดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับมีเก็บสีมาบ้างนะครับเป็นบางชิ้นแต่ไม่ได้ทำสีทั้งคันนะครับให้ดูรายละเอียดของตัวรถแล้วก็สีที่ต้องบอกว่าขัดมาแล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้นะฮะด้านบนหลังคาก็จะมี roll bar ให้ด้วยนะครับมี roll bar ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับตัดกับโครเมียมด้านบนนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่สามให้ดูที่ roll bar เลยนะฮะนี่ครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับผมที่ต้องไปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หรือว่าใส่เพิ่มเติมให้จริงๆกันชนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ตัวนี้ชิ้นงานตรงเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกนะครับปิดตรงนี้ อ่าหายไปนะครับอาจจะหล่นไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจัดการใส่ให้นะครับสังเกตว่ารถเดิมๆนะครับมีรอยขีดข่วนคือตำหนิมีน้อยมากนะครับถามว่ามีไหมมีนะถ้าไม่มีนี่คือรถคุณต้องทำสีมาทั้งคันนะฮะถึงจะไม่มีตำหนิเนาะแต่ตัวนี้ก็มีบ้างนะครับนิดๆน้อยๆเพราะว่ารถมันเป็นสีดำนะครับอ่าโอเคให้ดูรอบรถแล้วนะครับผมอ่าเพิ่มเติมก็คือคันนี้นะครับยางสวยมากยางใหม่นะฮะอ่าปีสิบเจ็ดนะครับผมก็เป็นอ่ายางแม็กซิสนะครับผมเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ในปาเจโร่นะฮะโอเคนะครับไปดูภายในกัน นะครับสำหรับอ่าอย่างที่บอกครับรุ่นนี้เปิดแคปได้นะครับ ให้ดูภายในนะครับความสะอาดเรียบร้อยของตัวรถนะฮะ นะฮะให้ดูความสะอาดเรียบร้อยของตัวรถนะครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีคือรถจะดูแลดีไม่ดีให้ดูที่ไม่ใช่แค่ภายนอกนะครับให้ดูภายในด้วยเพราะว่าการใช้งานส่วนใหญ่คนอยู่ในรถเนาะอ่าถ้ามีเด็กหรือว่ามีคนมีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยนะฮะจะเป็นการดูแลยากมากนะครับนี่สังเกตว่าเจ้าของเดิมหรือว่าผู้ที่ใช้ก่อนนะดูแลได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวเกียร์ ที่พักแขนเบรกมือเบาะเองเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะว่าด้วยเบาะนะครับของเขายังเป็นกำมะหยี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการดูแลผ้าหรือกำมะหยี่เป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่นะฮะต้องบอกว่าบางทีใช้งานหนักขึ้นลงมีเหงื่อหรือว่าลุยงานหนักๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่า อ่าก็ก็เป็นค่อนข้างที่จะดูแลยากถ้าคนที่ไม่ดูแลมากเนาะโอเคนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุเครื่องเล่นแบบอ่าสองดินนะครับของทาง Toyota อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ฮะพวกรายละเอียดคอนโซลต่างๆไม่ลายไม่มีรอยการใช้งานที่หนักเลยนะครับสังเกตว่าเลขไมล์นะครับอ่าเลขไมล์อยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นกิโลนั่นหมายถึงว่ารถปี สองพันสิบ นะครับอ้าวตีไว้รถสิบปีเนาะรถสิบปีปีละ สองหมื่น โลถือว่าวิ่งน้อยนะฮะถือว่าใช้งานปกติแล้วกันไม่ถือว่าน้อยไม่มากไม่น้อยไม่มากแล้วกันนะครับเนี่ยให้ดูแผงประตูนะครับรายละเอียดต่างๆรุ่นนี้ก็จะเหมาะอย่างที่บอกครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็ มี central lock ให้ด้วยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับนะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องดีกว่าให้ดูหัวใจสำคัญของรถโตโยต้านะครับรถทุกคันเลยฮะ <laughs> หัวใจสำคัญอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับโอเคนะฮะให้ดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นตัวรหัสเครื่องคือ หนึ่ง เค ดี นะครับผมเป็นตัวที่ใช้ใน TOYOTA VIGO อยู่แล้วนะครับผมมี Intercooler นะครับ อ่า อ่าให้ดูเพจด้วยนะครับผม อ๋อเพจตัวนี้เพจปีเพจปีศูนย์แปดอ๋อตัวนี้จดอ่าเป็นรถปีศูนย์แปดนะครับผมจดปีสองพันสิบนั่นหมายถึงว่าเจ้าของเดิมนะครับจดปีสองพันสิบ อ่าอาจจะจดอาจจะส่วนใหญ่บางคนจะลากจดเพื่อรอเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับผมจะทำให้อ่าเพจหรือว่าเบลนะครับยังเป็นปีสองพันแปดอยู่นะครับโอเคให้ดูคานหน้านะครับในเรื่องของ คานหน้าเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเนี่ยยังมี แอล อาร์ อยู่นะครับผม นะฮะให้ดูนี่ครับในส่วนของรายละเอียด ของด้านหน้านะครับส่วนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเองนะครับคานหน้าแก้มข้างซ้ายขวา เขาจะเปลี่ยนมานะครับ เพราะส่วนใหญ่ไม่เคาะขึ้นรูปแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากระโปรงก็มีเคลมประกันบ้างแต่ว่ายังเป็นของเดิมจากศูนย์นะครับสัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่นะครับรู รอยอ่า เขาเรียกว่ารอยจุดต่างๆก็ยังกลมอยู่ยังมีความที่ว่าเรียบร้อยไม่ได้ขึ้นรูปใหม่นะครับหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงมานะฮะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนผมเปลี่ยนตัวไฟตัดหมอกให้แล้วนะฮะอันนี้ไฟตัดหมอกเขาจะค่อนข้างเหลืองนะครับแต่ก่อนแต่ว่านี้ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟมองมุมให้เรียบร้อย มีที่ครอบกระจกมองข้างจริงๆรุ่นนี้จะไม่มีนะฮะแต่ตัวนี้มีที่ครอบแล้วมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับเพราะในส่วนของตัวรถผมบอกได้ว่าคันนี้นะครับพิเศษจริงๆสวยจริงๆแล้วกันนะครับสีดำด้วยนะครับเปิดแคปได้ตัวยกสูงด้วยนะครับผมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว E นะครับวันนี้นะครับผมผมพิเศษหลายๆท่านคงแอบเห็นแล้วนะ <laughs> ก็คืออย่างที่บอกครับตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับเอาง่ายว่ายอดจัดมันได้เกือบ สี่แสน แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตัว E ยกสูงนะครับแต่ตอนนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีช่วงพิเศษนะครับช่วงก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ลดราคาเยอะมากนะครับหลายๆคันหลายๆรุ่นเนี่ยลดราคาเป็นแสนเลยทีเดียวนะครับปกติรุ่นนี้นะครับคันนี้เลยแล้วกันนะครับขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้วันนี้ คือต้องบอกว่าแค่อาทิตย์ที่แล้วแล้วกันผมลดราคาไปนะครับหลายคันเลยที่ลดราคาวันนี้นะครับผมขอขายคันนี้นะครับในราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำอีกครั้งนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นหมายถึงว่าราคาเท่าเท่ารถเก๋งเล็กเลยนะครับ สามแสน กว่าบาทเนี่ยได้รถ TOYOTA VIGO ยกสูงเปิดแคปได้รุ่นนี้ไปแล้วนะครับผมนั่นหมายถึงว่าจัดเต็มฟรีดาวได้เหมือนกันนะครับผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทหลายท่านถามผมเข้ามานะว่ามีกระบะที่ผ่อนสบายๆไหมคันนี้เลยนะครับแนะนำด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ TOYOTA Vigo Champ ไอ้ไม่ใช่ Vigo Champ Vigo วี เอ็น Turbo นะเขาเรียกว่าหน้า วี เอ็น เนาะนะครับ คันนี้นะฮะราคาพิเศษ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่หาอยู่ใครที่มองหารถเปิดแคปได้แล้วก็ใช้งาน เขาเรียกว่าใช้งานได้ทั้งทั้งในและนอกเมืองเนาะเหมาะสม ทั้งการเดินทางไกลด้วยนะครับผมเพราะว่ายกสูงแล้วเรียบร้อยยางเมืองใหม่อยู่เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อำนาจเจริญนะครับเรามีรถยนต์ใหม่ๆเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้เพราะว่าเราราคารถต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับอย่างสองวันที่แล้วเรานำเสนอรถขายตัดไปนะครับอ่า โฟร์ wheel ทั้งสองคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับอ่า โฟร์ wheel นะฮะแล้วก็ Mitsubishi Strada นะครับผมตัวนี้ก็ โฟร์ wheel เหมือนกันนะครับผมต้องบอกว่าแกนดิสเนาะตัวนั้นก็ถือว่าราคาถูกมากนะครับแสนห้าแสนหกก็ถือว่าเป็นราคาที่ ถ้าเป็นช่วงก่อนนะถ้าเป็นช่วงที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรขายข้าวดีๆแล้วกันนะครับผมเกษตรผลผลผลิตทางการเกษตรราคาไม่ตกไม่อะไรมากไม่มีสถานการณ์โควิดอย่างตอนนี้นะครับพวกนี้จะอยู่ราคาที่ สองแสน หมดเลยนะครับเอาง่ายๆว่า สองแสน ต้นๆขายได้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เรา เขาเรียกว่าเราก็ต้องคืนกำไรให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ช่วยเหลือนะครับเพราะว่ามีรถส่วนตัวใช้ก็ต้องปลอดภัยกว่าที่จะใช้รถสาธารณะในช่วงนี้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อำนาจเจริญสนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ หนึ่ง สี่ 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 นะครับผมผู้จัดการต่อนะครับมีอะไรสอบถามเข้ามาได้ถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องการออกรถนะครับไม่ว่าเป็นกรณีใดก็ตามนะครับติดแบ็คลิสต์เงินดาวไม่ถึงหรือว่าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับสงสัยสอบถามเข้ามาได้นะครับเผื่อมีทางออกเราหาทางออกด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ